สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่เข้าไปทุกที หลายคนกำลังมองหาของขวัญของฝากที่จะมอบให้กับคนรู้จักนะครับ การให้ต้นไม้มงคลก็ถือว่าเป็นของขวัญของฝากอีกอย่างหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับ วันนี้มีต้นไม้มงคลเสริมโชคลาภ9ชนิดที่จะมาแนะนำเป็นไม้มงคลที่เหมาะจะเป็นของขวัญของฝาก เพราะถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีความหมายที่ดีนะครับ จะมีต้นอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ ต้นที่1นะครับที่นิยมนำมามอบให้กันในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็คือต้นโป๊ยเซียนนะครับ ตามความเชื่อก็เชื่อกันว่าต้นโป๊ยเซียนนั้นจะนำโชคลาภมาให้ ควรวางไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ จะส่งเสริมให้ผู้ที่ปลูกที่มีไว้ครอบครองนั้นมีโชคมีลาภต้นที่2ก็คือต้นดาวเรือง ความเชื่อเกี่ยวกับต้นดาวเรืองก็คือช่วยนำเงินทองเข้าบ้านนะครับ ยิ่งออกดอกเยอะจะยิ่งทำให้มีโชคลาภมาก ต้นต่อมาก็คือต้นนางกวักนะครับ เชื่อกันว่าต้นนางกวักจะช่วยกวักเงินกวักทองเข้าบ้าน กิจการเจริญรุ่งเรือง ลำดับที่4ก็คือต้นกระบองเพชรช่วยส่งเสริมกิจการความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สามารถที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็วนำโชคลาภมาสู่ครอบครัวด้วยลำดับที่5ว่านรวยไม่เลิก ความเชื่อเกี่ยวกับว่านรวยไม่เลิกก็คือทำให้ร่ำรวย ถ้าออกดอกจะทำให้มีโชคลาภมากยิ่งขึ้นลำดับที่6ก็คือต้นใบละบาท ความเชื่อเกี่ยวกับต้นใบละบาทก็คือปลูกไว้แล้วจะทำให้ร่ำรวยเงินตราร่ำรวยเงินทอง ถ้าปลูกไว้แล้วมีใบมาก จะทำให้มีเงินมาก1ใบเท่ากับ1บาทนะครับ ถ้ามีหลายๆใบก็มีหลายๆบาทนะครับ ไม้มงคลลำดับที่7ที่นิยมมอบให้กันในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็คือออมเงินออมทอง เชื่อกันว่าทำให้มีเงินมาก เป็นไม้มงคลเหมือนกับชื่อนะครับ ออมเงินออมทอง ก็จะทำให้สามารถที่จะเก็บสะสมเงินทองได้มากตามไปด้วยลำดับที่8ก็คือต้นเงินไหลมานะครับ ความเชื่อเกี่ยวกับต้นเงินไหลมาก็เชื่อกันว่าจะมีเงินไหลมาเหมือนกับชื่อเลยนะครับ เงินไหลเข้ามาหาผู้ปลูกไหลเข้ามาสู่บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ตามความเชื่อเกี่ยวกับการปลูกต้นเงินไหลมานั้น ควรปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้จะเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้เงินไหลมาได้มากยิ่งขึ้นลำดับที่9ไม้มงคลนิยมนำไปมอบเป็นของขวัญปีใหม่ ก็คือต้นกวนอิมเงินนะครับ ต้นกวนอิมเงินนี้ตามความเชื่อก็คือ เชื่อว่าบ้านไหนปลูกไว้ก็จะมีฐานะดี เกิดความร่ำรวยขึ้นมา แต่ว่ามีเคล็ดลับอยู่ว่าจะต้องนำต้นกวนอิมเงินนั้นไปปลูกไว้ทางทิศตะวันออก ก็จะส่งเสริมความร่ำรวยได้มากยิ่งขึ้นสำหรับต้นไม้ทั้ง9ชนิดนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง ที่แนะนำสำหรับท่านที่กำลังมองหาของขวัญที่จะมอบให้กับคนรู้จักคนรู้ใจอยู่นะครับ ซึ่งทั้ง9อย่างนี้ก็เป็นความเชื่อโบราณ ซึ่งไม้มงคลทั้ง9ชนิดนี้นะครับเป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณที่สืบทอดกันมานะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านแต่ละคนด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือต้องขยันทำมาหากินและใช้เงินอย่างประหยัดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ